สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ต้นเห็นคือหนามดำนะครับ จะครบ4 ปีเดือนตุลา แต่เขางามครับ หนามดำจาก บุรพาพันไม้ครับตอนนี้ ต้นนี้ที่ เคยบอกว่า ต้นก็จะยุบนะครับ โคนกิ่ง ก็จะยุบเข้ากับลำต้น แล้วก็สลัดทิ้งนะครับ เนี่ยยุบทุกต้นนะครับ นี่พอยุบเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเชื้อราอย่างนี้ครับ เชื้อราแล้วเขาก็จะสลัดทิ้งนะครับ ปลายกิ่ง เหลืองแล้วนะครับ นะครับ เป็นแทบทุกกิ่งนะครับหายเป็นแถบเลยครับดูว่า เพราะก็จะยุบไป ยุบไปแล้วก็เกิดเชื้อราเชื้อราแล้วก็สลัดทิ้ง แห้งเหี่ยวไป เป็นอย่างนี้ครับสำหรับต้นนี้ ซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา อันนี้หนามดำจากบุรพาพันไม้ท่าไหมจันทบุรี เนี่ยก็ยุบ แล้วก็จะเป็นเชื้อรานี่เชื้อรา เอาน้ำไปขัง หรือยังไง ยุบหมดครับพอเริ่มยุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จะเหลือไม่กี่กิ่งเองครับ ไม่รู้เป็นอะไร เป็นอยู่ต้นเดียวนะครับที่มีลักษณะนี้ หนามดำ แต่ก็โตเร็วงามเร็วนะครับ โตเร็วงามเร็วมากต้นนี้ แต่ปัญหาก็คืออย่างที่พูดนะครับคือ โคนกิ่งก็จะยุบเข้าไปลำต้น ยุบไปยุบไป ต้นอื่นที่อื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ หนามดำ หรือว่าเป็นต้นนี้ต้นเดียว มะนาวก็ดกดีครับต้นนี้ มะนาวแห่งมิตรภาพ จากคุณต้อมปลูกผักสวนครัว นะครับ ยูทูบเบอร์ ส่งกิ่งพันธุ์มาให้นะครับ มะนาวแป้นพันธุ์ดกพิเศษดกจริงครับดูว่าเต็มต้นลูกใหญ่ กินไม่ทันนะร่วงเต็มไปหมดเมื่อวานนี้เขาก็เอาไปถุงใหญ่ๆ กินไม่ทันนะครับ หนามดำ โอชี แห่งบ้านเนิน ชมกันต่อไปปีหน้าจะลอง อดน้ำกระตุ้นดอกครับ เพราะกิ่งก้านสาขาเขาให้ครับ กิ่งเขา รัศมี โตๆก็เกิน1 นิ้วแล้ว จะลอง ทดลองครับฤดูกาลหน้า เจอกันแน่ หนามดำ ที่บ้านเนิน คลิปนี้กับคุณสวัสดีครับ